ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ครูกวางค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักของครูกวางทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกันในห้องเรียนออนไลน์ครูกวางครูสารินีจูแวนเหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ ค่ะ วันนี้ครูกวางก็มีกิจกรรมหลายกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ทำอย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูกวางก็จะมาต่อในเรื่องสระเดิมนะคะ ครูจะทบทวนนะคะ และก็เพิ่มเติมในสระเอะนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนรู้กับครูหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่ครูเตรียมให้เลยค่ะ นี่ก็เป็นตัวชี้วัดที่เราจะต้องรู้กันนะคะ และต่อไปเราไปดูคลิปวิดีโอเพลงและนิทานกันค่ะ
สระเอะ สระเอะ ประกอบด้วยสระสองตัว เออยู่หน้า อะอยู่หลัง ไปด้วยกันพยัญชนะอยู่กลาง เกะเจเอะ ออกเสียงเอะ แต่ชักเอะเมื่อมีตัวสะกด อะเปลี่ยนไป แปลงร่างเป็น ไม้ไต่คูไปในพริบตา เก็บเจ็ดเป็ดมีตัวสะกด เก็บเจ็ดเป็ดมีตัวสะกด อะเลยแปลงร่าง เป็นไม้ไต่คู สระเอะ สระเอะ ประกอบด้วยสระสองตัว เออยู่หน้า อะอยู่หลัง ไปด้วยกันพยัญชนะอยู่กลาง เกะเจเอะ ออกเสียงเอะ แต่ชักเอะเมื่อมีตัวสะกด อะเปลี่ยนไป แปลงร่างเป็น ไม้ไต่คูไปในพริบตา เก็บเจ็ดเป็ดมีตัวสะกด เก็บเจ็ดเป็ดมีตัวสะกด อะเลยแปลงร่าง เป็นไม้ไต่คู
ค่ะ คลิปวิดีโอเพลงก็จบไปแล้วนะคะ ต่อไป ต่อด้วยนิทานสนุกๆนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เรามาฟังนิทานสระเอะกันนะคะ นิทานสระเอะ หนูเล็กเด็กดี วันเพ็ญเดือนเจ็ด มีเป็ดออกไข่ หนูเล็กเต็มใจ เก็บไข่มาดอง ไข่เค็มรสเด็ด ไม่เผ็ดน่าลอง ไข่แต่ละฟอง ต้องต้มให้ดี แม่ทำแกงเห็ด ใส่เมล็ดผักชี เคล็ดลับเรื่องนี้ มีเด็กสนใจ พี่ล้างเกล็ดปลา นำมาตากไว้ ประดิษฐ์กล้วยไม้ ขายได้ราคา หนูเล็กอยู่บ้าน เบิกบานหรรษา ทุกคนเมตตา สามัคคีกัน
เป็นยังไงบ้างคะ นิทานกับเพลงสนุกไหมคะ ต่อไปเรามาทบทวนความรู้สระเอะกันบ้างนะคะ ความรู้สระเอะ สระเอะเป็นสระเสียงอะไรคะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้นใช่ไหมคะ ซึ่งสระเอะจะประกอบด้วยสระสองตัว นั่นก็คือสระเอและก็สระอะนะคะ สระเอจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ส่วนสระอะนั้นจะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น อย่างเช่นคำนี้นะคะคำว่าเตะ ตอเอะเตะนะคะ คำสระเอะ ที่มีตัวสะกดจะใช้รูปแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าไม้ไต่คู้ซึ่งเขียนไว้บนพยัญชนะต้น อย่างเช่นคำนี้ค่ะคำว่าเลง ลอเอะงอเลงนะคะ และถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว ไม้ไต่คู้นะคะ ก็จะอยู่บนพยัญชนะตัวที่สองนะคะ ไม่ใช่ตัวแรกนะ ค่ะ อย่างเช่นคำว่าเคล็ดนะคะ คอ ลอ เอะ ดอ เคล็ดนะคะ ก็เป็นการทบทวนความรู้เกี่ยวกับสระเอะนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาทวนการเขียนสระเอะบ้างนะคะ ตามคลิปที่ครูจะให้นักเรียนดูต่อไปนี้นะคะ มาดูวิธีเขียนนะคะ เขียนแบบนี้นะคะ ง่ายไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ และต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกผสมคำสระเอะที่มีตัวสะกดกันนะคะ 7 จอเอะดอเจ็ด เป็ด ปอเอะดอเป็ด เล็ก ลอเอะกอเล็ก เต็ม ตอเอะมอเต็ม เก็บ กอเอะบอเก็บ เค็ม คอเอะมอเค็ม เด็ด ดอเอะดอเด็ด เผ็ด ผอเอะดอเผ็ด เห็ด หอเอะดอเห็ด เด็ก ดอเอะกอเด็ก นี่เป็นคำที่ผสมด้วยสระเอะที่มีตัวสะกดนะคะ จะมีไม้ไต่คู้เข้ามาเพิ่ม และก็สระอะนั้นก็จะหายไปนะคะ ก็จะมีตัวสะกดแทนที่นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการบ้านแบบฝึกหัดกันนะคะ นี่เป็นการฝึกแต่งประโยคนะคะ จะมีคำที่กำหนดให้นะคะ มาดูคำที่กำหนดให้ก่อนนะคะ คำแรก เตะ ตอเอะเตะ คำที่สอง เกะกะ กอเอะเกะ กออากะ เกะกะ ต่อไปคำที่สาม เอะอะ อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ ต่อไปคำที่สี่ เละเทะ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละเทะ ต่อไปคำสุดท้ายนะคะ คำที่ห้า ตาเฮ ตออาตา ฮอเอะเฮ ตาเฮ นะคะ จะมีนะคะประโยคให้แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์ ให้นักเรียนนำคำที่เราอ่านเมื่อกี้มาใส่ในประโยคให้สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ข้อแรกมาลีเตะน้ำจุดๆๆเตะน้ำอะไรก็เลือกเอาข้างบนนะคะ ให้นักเรียนทำลงไปในสมุดของตัวเองนะคะ จากนั้นให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่าน แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูนะคะ ค่ะ กิจกรรมวันนี้สนุกไหมคะ ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งความบันเทิงสนุกสนานไปด้วย ใช่ไหมคะ ค่ะ ครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนนะคะ บทเรียนที่ครูได้สอนในคลิปนี้นะคะ ให้ฝึกอ่านให้เยอะๆนะคะ จะได้อ่านคล่องๆ แล้วก็คลิปที่ผ่านมาด้วยนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนให้เปิดซ้ำดูหลายๆรอบนะคะ สุดท้ายนี้ครูก็ขอฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะคะหมั่นรักษาความสะอาดของร่างกาย เครื่องแต่งกายนะคะ แล้วก็เวลาออกไปข้างนอกพบปะผู้คนอย่าลืมสวมใส่แมสนะคะ ล้างมือให้บ่อยๆนะคะ สุขภาพจะได้แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ค่ะ วันนี้ครูกวางก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเรามาเจอกันในสระใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ครูกวางขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ